สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชม รถยนต์ Honda City ในรุ่นเทอร์โบนะคะสำหรับคันนี้รุ่น เอส วี ซี วี ที สีเทาเมทิเออรอยค่ะ เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ กับส่วนลด เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda ป้ายแดงทุกรุ่น โดยเฉพาะในรุ่นนี้นะคะ Honda City Turbo เมย์มีรถพร้อมส่งมอบ แล้วก็โปรโมชั่นจัดเต็มมากๆค่ะ อยากได้แบบคันนี้ทักหาเมย์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เมย์ก็เตรียมส่งมอบฤกษ์ดี สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะสำหรับคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเมย์พาไปชมกันนะคะ เริ่มต้นการสำหรับฟิล์มค่ะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม เกรด ซี เอ็ม Plus นะคะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม เกรด ซี เอ็ม Plus จะเป็นฟิล์มดำด้านนอกนะคะ มืดด้านนอก แต่ว่าภายในใสสว่าง ขับง่ายสบายตา ปกป้อง ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็วด้วยนะคะ เมย์มีให้เลือก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้าและบานหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านนอกดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟิล์มมืดแบบนี้ แต่ว่าภายในค่ะ ใสสว่างนะคะ ขับง่ายด้วย แล้วก็สบายตามากๆค่ะ คนที่นั่งอยู่ด้านในสามารถมองออกด้านนอกได้อย่างชัดเจนค่ะสำหรับฟิล์มนะคะ ก็ติดตั้งโดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม ติดตั้งที่ศูนย์ Honda นะคะ เมย์มีบัตรรับประกันฟิล์มให้ เจ็ด ปีเต็มค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำเคลือบเซรามิกด้วยนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้เป็นของ สาม เอ็ม ค่ะ รับประกันให้ สาม ปีเต็ม แพ็กเกจมี หก ครั้งด้วยกันนะคะ แต่ละครั้งลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ ที่นี่นะคะ โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวัน หรือในเครืออุบลพันทองนะคะ มีที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ และศรีสะเกษค่ะ สามารถนัดหมายก่อนเข้ารับบริการล่วงหน้าได้ค่ะ เมย์มีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดให้อยู่ด้านหน้าสมุดรับประกันนะคะ หากไม่สะดวกเข้ารับบริการที่สาขาโคราช ก็โทรนัดหมายกับบริษัทในเครือได้เลยค่ะ สำหรับการเคลือบเซรามิกนะคะ ทำซ้ำทุก หก เดือน แพ็กเกจ หก ครั้งนะคะ มีค่าบริการครั้งละ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อครั้งค่ะ แต่ก่อนส่งมอบรถเมย์ทำให้เลย หนึ่ง ครั้ง โดยไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังติดตั้งสเกิร์ตรอบคัน เป็นของโมดูโลแท้นะคะสำหรับสเกิร์ตชิ้นงานประกอบไปด้วยด้านหน้า สอง ชิ้น ด้านข้าง สอง ชิ้น และด้านหลัง สอง ชิ้นค่ะ สำหรับชิ้นงานด้านหน้านะคะ จะติดตั้งที่มุมกันชนค่ะ เป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ ติดที่มุมกันชน ทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ พอติดตั้งแล้วรถก็จะดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านข้างก็จะติดด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลติดตั้งให้ที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วย บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้จาก Honda ค่ะ ถัดมานะคะก็จะติดตั้งในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ ชิ้นงานเป็นโครเมียม ด้านในเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีคำว่า City ค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ ในรุ่น เอส วี นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแสงสีส้มแบบนี้ค่ะ ติดคิ้วกันสาดนะคะ ให้ทั้ง สี่ ประตู คิ้วกันสาดนะคะ นอกจากจะติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้ว ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถจอดรถตากแดดและสามารถลดกระจกนะคะ ให้อยู่ในระยะของคิ้วกันสาดเพื่อระบายความร้อนในห้องโดยสารได้นะคะ เวลามีฝุ่นปลิวมาก็จะไม่ปลิวเข้ารถนะคะ หรือว่าฝนตกก็จะไม่กระเด็นเข้ารถค่ะ มือจับประตูสำหรับรุ่น เอส วี นะคะ ก็จะเป็นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับรุ่น เอส วี ค่ะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวนะคะของ Honda City ที่มือจับประตูด้านนอกเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ที่มือจับประตูคู่หน้านะคะ ฝั่งผู้ขับขี่ด้านหน้าและผู้ขับนะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับการกดล็อกรถนะคะ ที่มือจับประตู และสามารถใช้มือสวมมือจับประตูเพื่อปลดล็อกนะคะ เวลาที่มีกุญแจรีโมทอยู่ใกล้กับประตูรถ ในระยะไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะคะ ในระยะประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ไม่เกิน หนึ่ง เมตร ก็สามารถควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งาน ไม่ต้องหากุญแจรีโมทมากดนะคะ ก็สามารถกดที่มือจับประตูได้เลย แล้วก็ด้านในนะคะ จะมีชุดกันรอยมือจับประตูเป็นแบบโครเมียม เป็นของแท้นะคะ ของ Honda แท้ กันรอยก็จะอยู่แค่ในหลุมในเบ้าไม่ล้นออกมา เวลาที่ลูกค้าเปิดและปิดประตูนะคะ ก็ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดนะคะ กับมือจับประตูได้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังติดตั้งที่มุมกันชนค่ะ ชิ้นงานด้านหลังก็ติดตั้งทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายและขวาทำสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน ชุดนี้นะคะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันของโมดูโลแท้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดค่ะ เซ็นเซอร์ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดตั้งโดยช่าง Honda รับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มค่ะ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ถอยหลัง หรือว่าเกียร์ อาร์ ค่ะ จับสิ่งกีดขวางด้านหลังได้ก็จะร้องเตือนนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถหยุดรถหรือเบรกรถได้ทันค่ะ คันนี้ติดตั้งสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นแบบ อาร์ เอส ค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นของแท้จาก Honda เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับรุ่น เอส วี นะคะ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายจากใต้โลโก้ Honda ได้เลยนะคะ สามารถกดแล้วก็ยกขึ้นได้เลย ของแถมเต็มคันรถเลยนะคะ สำหรับคันนี้จัดเต็มให้เลยค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะนะคะ มีกระเป๋าเดินทางของ Honda นะคะ หมอนรองคอ หมอนผ้าห่ม ที่หุ้มเบลต์นะคะ มีให้เป็นของพรีเมียมที่เมย์เตรียมไว้ให้ลูกค้าค่ะ นอกจากนี้ยังมีกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ สามารถมองภาพจากหน้าจอเครื่องเสียงเวลาใส่เกียร์ถอยหลังได้เลยนะคะ ปรับมุมมองได้ สาม ระดับ เวลาถอยหลังลูกค้าก็สามารถมองภาพ แล้วก็สามารถฟังเสียงเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะคะ ประกอบการใช้งานนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ถอยหลังจอดนะคะ ก็ป้องกันการชนได้อีกด้วยค่ะสำหรับรุ่น เอส วี นะคะ ก็มาด้วยกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตเป็นแบบโครเมียมค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะ มาพร้อมโลโก้แบบโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่องสว่างคมชัดมองเห็นได้ในระยะไกล มีไฟ daylight นะคะ หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นแสงสีขาวนะคะ ติดทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในช่วงเวลากลางวันได้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ คันนี้ยังติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแสงสีขาวหลอดเป็น แอล อี ดี ค่ะ เป็นของแท้จาก Honda นะคะ ช่างก็จะทำการเปลี่ยนก้านไฟนะคะ ในการควบคุมการเปิดและการปิดไฟตัดหมอกให้ด้วย แบบเดียวกับรุ่น อาร์ เอส ค่ะ พาไปดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับภายในนะคะ ในรุ่น เอส วี ก็จะเป็น ทูโทน ค่ะ สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ แผงข้างประตูคอนโซลด้านหน้าคอนโซลกลางนะคะ ก็ตกแต่งด้วยหนังสีแดงค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีพนักเท้าแขนเป็นกล่องเก็บของค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยค่ะ เวลาจะสตาร์ทก็เอากุญแจเข้าไปไว้ในรถนะคะ อาจจะอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในตัวลูกค้านะคะ กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง พอเข้าไปในรถนะคะ ก็สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ แป้นเบรกนะคะ เมย์ก็ติดตั้งในส่วนของแป้นรองเท้าดีไซน์สปอร์ตให้ด้วยเป็นแบบโครเมียมนะคะ ของแท้ค่ะ คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถของ Modulo ด้วยนะคะ มี memory ใส่ให้ สามสิบสอง จิกค่ะ ทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถหรือว่าขับรถนะคะ กล้องก็จะทำการบันทึก โดยจะมีไฟสีส้มทำงานแบบนี้นะคะ หากลูกค้าต้องการคลิปจากกล้องนะคะ ก็สามารถถอด memory นะคะ ในการใช้เล็บจิกเข้าไปนะคะ memory ก็จะเด้งออกมา ก็สามารถนำไปใส่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อ Copy ไฟล์วิดีโอไปใช้ได้ หรือถ้าง่ายกว่านั้นนะคะ ลูกค้าโหลดแอปพลิเคชัน ดี วี อาร์ Link นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi จากตัวกล้องกับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็โหลดคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เอาไว้เป็นพยานในการขับขี่ให้ได้อีกด้วยค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ มาพร้อมกับ กล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ ซึ่งสามารถปรับมุมมองได้ถึง สาม ระดับ แล้วก็มีเส้นกะระยะบอกให้ด้วยนะคะ ใกล้ไกล มุมกว้างค่ะ มุมนี้นะคะ มุมปกติภาพเสมือนจริงค่ะ แล้วก็มุมสูงเวลาถอยใกล้ฟุตบาทก็สามารถกดดูมุมมองนี้ได้นะคะ เลือกใช้ตาม ความต้องการได้เลยนะคะสำหรับการปรับมุมมองในการใช้งานสำหรับกล้องด้านหลังค่ะ ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถเปิดปิดใช้งานง่ายนะคะ สวิตช์เป็นแบบหมุนค่ะ เพิ่มความแรงของพัดลมนะคะ ลดความแรงนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้เลย เพิ่มหมุนขวาลดหมุนซ้าย เลือกทิศทางแอร์ค่ะ ตามรูปได้เลย ออกด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย หมุนเลือกใช้ได้เลยตามความต้องการค่ะ อุณหภูมินะคะ ก็สามารถหมุนเพิ่มอุณหภูมินะคะ ไปด้านขวา อุณหภูมิจะเพิ่มทีละ จุดห้า องศาค่ะ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ต้องการลดอุณหภูมินะคะ หมุนกลับไปด้านซ้าย อุณหภูมิจะลดทีละ จุดห้า องศาเช่นเดียวกัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาค่ะ หากต้องการให้เขาปรับให้อัตโนมัตินะคะ ก็กดออโต้ได้เลย หรือหากต้องการความเย็นแรงเย็นเร็วนะคะ เวลาสมมุติลูกค้าจอดรถตากแดด เข้ามาในห้องโดยสารอาจจะร้อนนะคะ ให้กดใช้แม็กคูลได้เลย พัดลมจะแรงสุด อุณหภูมิจะลดต่ำสุด เวลากดใช้แม็กคูลนะคะ ก็จะทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟให้ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตำแหน่ง ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี มีที่วางของด้านหน้าให้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ สอง ตำแหน่ง ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ความประหยัดสูงสุด ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เติมน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ หน้าต่างทั้ง สี่ บานเป็นไฟฟ้าแต่ว่าเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะคะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถควบคุมได้ง่ายมากโดยการหมุนเลือกเมนูนะคะ เลื่อนดูเมนู ต้องการเลือกก็คือกด Enter ที่สติ๊กตรงนี้ได้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ ด้านขวาก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ เบรกมือนะคะ ก็เป็นแบบดึงนะคะ หากต้องการใช้งานใช้มือดึงขึ้นมาได้เลย ต้องการปลดเบรกนะคะ บีบ แล้วก็ปลดลงได้เลยค่ะ ไฟอ่านแผนที่นะคะ ก็กดเปิดใช้งาน กดปิดใช้งานได้เลยนะคะ ไฟเก๋ง ถ้าไว้ตรงกลางนะคะ ก็เวลาเปิดประตูก็จะติดให้ เวลาปิดประตูก็จะปิดให้นะคะ สำหรับไฟค่ะ หลังคาด้านบนเป็นสีเบจนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายค่ะ มีเข็มขัดนิรภัยให้ครบทุกตำแหน่งที่นั่ง แล้วก็ถุงลมนิรภัยมี สี่ ตำแหน่งนะคะ มีที่พวงมาลัยนะคะ หนึ่ง จุด คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร หนึ่ง จุด และด้านข้างของตัวเบาะนะคะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ รวม สี่ ตำแหน่งด้วยกัน เวลาดับเครื่องก็กดปุ่ม Stop ได้เลย ปุ่มเดียวกับปุ่ม Start นะคะ สัญลักษณ์รูปรถแล้วก็มีไฟสีแดงที่เบาะด้านหลังแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าดับเครื่องจะแจ้งเตือนแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าหันไปดูด้านหลังค่ะ ว่าลืมอะไรหรือเปล่านะคะ เผื่อพกเด็กมาด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืมเด็กๆไว้หลังรถหรือว่าลืมของไว้หลังรถค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังมี Honda Sensing ด้วยนะคะ ซึ่งทำงานโดยกล้องมุมกว้างด้านหน้าที่กระจกบังลมด้านหน้านะคะ ตรงกลางด้านบน ตรวจจับรถยนต์คันด้านหน้ารถจักรยานยนต์ รถจักรยาน คนเดินถนนนะคะ ที่สิ่งเคลื่อนไหวด้านหน้า เวลาจะเกิดการชนด้านหน้าแล้วลูกค้าไม่เบรก รถก็จะทำการหยุดรถให้นะคะ เป็นระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้สำหรับรถยนต์ Honda ทุกรุ่นนะคะสำหรับ Honda Sensing ค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้นะคะ พฤศจิกายนไปจนถึงธันวาคม เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นคุ้มมากๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อช่วงนี้นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ชุดแต่งแท้จัดเต็มนะคะ รวมถึงส่วนลด เจ็ดหมื่น บาท และ Honda Ultimate Care ด้วยนะคะสำหรับการขยายการรับประกันคุณภาพรถใหม่ เพิ่มจาก สาม ปีเป็น ห้า ปี เพิ่มจาก หนึ่งแสน กิโลเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรค่ะ สนใจซื้อรถยนต์ Honda โดยเฉพาะ Honda City นะคะ ติดต่อเซลเมย์ได้เลย ที่เพจเซลเมย์โคราช Honda ชื่อเดียวกับช่อง YouTube ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ สี่ กดค้นหาจาก ไอ ดี ได้เลยนะคะ เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงที่ มีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งแท้ทุกชิ้นติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ ค่าใช้จ่ายโอนเข้าบัญชีบริษัท ได้รับใบเสร็จทุกยอด ปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขั้นตอนนะคะ เมย์ดูแลให้เอง ก่อนรถถึงมือลูกค้าค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลก็ทักหาเมย์ได้นะคะ ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ถูกใจยังไงเมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ สนใจซื้อรถยนต์ Honda อย่าลืมทักหาเซลเมย์โคราชฮอนด้านะคะ วันนี้จากลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ